ตัวเลขขึ้นมาแดงๆเลย
แดงจึ้งครึ่งคือเก่าบ่ครับ
แม่นครับ งวดนี้เล่นได้ครับ ทิปที่หาซื้อไวเดอร์ลอตเตอรี่
อืม แม่นทั้งสามตัวนี่บ่ครับ
แมนครับ
ห้าสามศูนย์นี่บ่ครับ
ห้าสามศูนย์ครับ นี่หางเดียวทั้งทน
หางเดียวทนโทน
แมน
ห้าสามศูนย์
แมนครับแดงจึ้งครึ่งแต่
จะเป็นห้าศูนย์หรืออาจจะเป็นสามศูนย์ยังสี่มันเป็นไปได้หมด
แมนครับ มันเป็นไปได้หมดครับ
เลขทำพิธีพ่อหอยงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมหกได้ออกแท้เนาะพ่อหอย
ออกแค่
<laughs> สวัสดีครับผมพ่อหอยคร
ได้ สวัสดีครัับ
บ โอ้มาแสดงความยินดีนะพ่อหอยนี่ครับดีไหม
โอ้ยจะแสดงความยินดีเถอะแสดงความเสียใจซะ
ฮะ เอาเสียใจเฮ็ดหยังเลขเข่าเต็มๆแหม
อ๋อเรียกเขาอยู่แต่ว่าบ่มีเงินซื้อ
<laughs> เอาบ่บ่บ่ได้ซื้อเลยบ่ครับ
บ่ได้ซื้อเลยบ่มีเงินซื้อ
อืมผมว่าพ่อหอยเอาแล้วเด้อจังๆเลยวะ สามงวดติดแล้วเลยครับพ่อหอย
แม่นแม่นแม่น
เลขเม็ดเดียวเข้ามาสามงวดติดแล้ว
เม็ดเดียวเขามาสามงวดติดแล้ว
เลขทำพิธีพร้อม
ทำพิธี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งงวดนี่
ตัวละสิบห้าบาท
นี่พ่อหอยพ่อหอยบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นครับคลิปแรกยังบ่มีเลขฝันครับคลิปแรกมีเฉพาะเลขทำพิธีครับแดงจึ้งครึ่งพ่อหอยว่าห้าสามศูนย์
แมน ห้าสามศูนย์
ครับออกศูนย์สาม
ออกศูนย์สาม
จังไหนคือคักขึ้นแน่แถบบาทนี่ทำพิธีสามงวดติดแล้วเด้
แมน
งวดนั้นออกเจ็ดหนึ่งล่าง
แมนครับ
งวดก่อนที่ผ่านมานี่เก้าหาแต่ว่าออกหกหาล่างคือกัน
หกห้าล่างคือกัน
งวดนี้บนนี่บาทนี่โอ้ยแต่ว่าที่เด็ดกว่านั้นพ่อหอยเบิ่งดูเลขฝันปูว่าตัวนั้นมันบ่แม่นปูมาบอกว่าเก้าห้าศูนย์ผมว่าพ่อหอยฟังผิดคักๆ
แม่นบ่ย่านมันฟังผิดเลย
<laughs> บ่แม่นปูบอกว่าเก้าสามศูนย์บ่ครับพ่อหอย
นั่นละนั่นละเพราะว่ามันศูนย์ถ่ายคือกัน
เนาะ
แม่น
ปูว่ามันบ่แม่นเลขหามันต้องเป็นเลขเก้าปูสิเอามาเก้ามาแทนหาหรือจังใด
แม่น แม่น
พ่อหอยฟังไป <laughs>
ฟังผิดฟังผิด
เอาโอ้ยอย่างไรก็ดีใจครับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นได้โชคได้ชัยเนาะพ่อหอยเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
อืมให้ว่าเลขทำพิธีนี่แค่นี้ดิ
แค่นี้อีหลี
ครับบาดนี้โอ้แต่ว่ากะเสียดายผมตั้งใจอยู่ที่ว่าผมสิจับศูนย์สามกับศูนย์ห้ากับสามห้าตั้งแต่มือที่เขามา
เสียดาย แม่น
เพราะว่าเลขศูนย์สามนี่นำมาสุงวดสุงวดสุงวดเพราะวันนี้บ่ซื้อออกทันทีครับพ่อหอย
ออกทันที
<laughs> ผมนำเลขสามศูนย์มาโมเมนเจ็ดแปดงวดหรอมั้งครับตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
แม่นครับ
อุ้ยโมเมนเจ็ดแปดงวดดิเดือนนี้ก็แต่เฉพาะปีนี้ก็เกือบ สิบงวดเข้าไปแล้ว
แม่นครับ
พอว่างปุ๊บออกเลย
ออกเลย
<laughs> เอาบาดนี้พอให้ครับ
ครับผม
บาดนี้งวดถัดไปนี่
เขาสิโทรบอกผมโอ้ยสิได้
ประมาณวันที่เท่าไหร่บาดนี้
บ่ได้ซื้อเขาให้ครึ่งนึง
มื้อวันที่ ยี่สิบตอนเช้า
สองงวดแล้วเจ้ามึงเจ้าบ่ได้เงินก็ช่วยบ่ได้
อ่าประมาณวันที่ยี่สิบเนาะ
แม่น
ปัก อ่าทำพิธีโดยปกติแล้วจะทำพิธีในวันพระ
แม่น
แสดงว่าสิทำวันที่สิบเก้าบ่ครับ
แม่นครับ
ปกติทำกลางคืนหรือกลางเว้นครับ
กลางคืนครับ
แสดงว่าทำวันที่สิบเก้า
ทำวัน
ก็สั้นผมมาตอนกลางคืนเลย
<laughs> มัวแต่มาเบิ่งน้ำดอก
บ่บ่ต้องเบิ่งน้ำบ่
แม่น
อ๋อบ่ให้ผู้ใดเห็นบ่
บ่ให้ผู้ใดเห็น
อ๋อทำพิธีอยู่คนเดียว
แม่น
โอ้ยเสียดายเด้บาทนี่ โอ้ถ้าเอาบัตรตอนเช้าเลยมาติ
ตอนเช้าเลย
เอา
เพราะว่า
ครับ
ก็สิ สิปล่อยวันที่ยี่สิบ
ครับ
เพราะว่าสิได้ไป โรงพยาบาล
อ๋อหลังให้แนวทางแล้วสิไปโรงพยาบาล
แม่นครับ
อืม ก็แสดงว่า อ่ะไปโรงพยาบาลนี่คือไปไปไปข้างขึ้นป่ะครับ
ก็บ่รู้คือกันอยู่กับหมอครับ
นี่นี่นี่เอาพาบอันนั้นให้เบิ้งงวดวันที่สิบหกเป็นงวดแรกที่มีเลขทำพิธีนี่
อืม
ไหนพอหอยโชว์โชว์ขึ้นจักหน่อย โชว์ขึ้นจักหน่อย นี่นี่เป็นงวดวันที่สิบหกครับผมเลขทำพิธีของพ่อหอยครับ เจ็ดหนึ่งสี่ออกเจ็ดหนึ่งล่าง
แม่นครับ
ออกเจ็ดหนึ่งล่างครับอันนี้คืองวดวันที่สิบหกมานี่เบิ่งงวดวันที่
เป็นนี่ไหนล่ะ
อ่าวันที่สองพฤษภา วันที่สองพฤษภานี่ เลขทำพิธีของพ่อหอยกับเม็ดเดียวเลขทำพิธีนี่คือเม็ดเดียวตลอด
เม็ดเดียวตลอด
เนาะมันจะบ่มีหลายเม็ดหรอกครับแต่ว่ามันจะมาสองตัว
แม่นครับ
นะครับแต่ว่ามันจะมาสองตัว ใส่ละหู นี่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  งวดวันที่สองเนี่ย ครับแต่ว่างวดนี้อยากไอ้ก็คือ เก้าห้าละแต่ว่าเก้ามันตีลังกา เป็นหกห้าออกล่าง หาถือว่าบอกให้ถือว่าเข่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับ เพราะว่าเก้ามันตีลังกา
อาจมันสิเบิ่งผิด
อาจจะเบิ่งผิดอ๋อมันหมุนได้
มันหมุนได้ อาจสิเบิ่งผิด
โอ้โอ้โอ้ตัวเลขมันหมุนได้เขาอาจจะเบิ่งผิดทางอย่างยังสี่ไปก็เป็นไปได้อย่างสี่
แม่นครับ
ครับครับบ่เป็นหยังครับนี่สามงวดติดแล้วและล่าสุดเก้าเอ้ย ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
เออเอา วันนี้ก็ผมก็เสียดายอยู่
ครับผมก็เสียดาย
นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อหอยเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพราะว่า งวดหน้าเรายังมีคือว่าได้เหรียญใหม่มาทำพิธี
แม่น
บาดนี้พ่อหอยว่าสิเอาแขนๆสามตัวเลยบาดนี้
แค่แค่สามตัวเลย
แต่ว่าทุกงวดที่ทำพิธีพ่อหอยก็มั่นใจทุกงวดคือกัน
มั่นใจทุกงวด
เดี๋ยวก็มา
เออแต่ว่าเลขฝันนี่อาจผู้เพิ่นสิมาให้เป็นเสริม
มาให้พ่อหอยอีหลี ครับมาเสริมเนาะ
จริงๆแม่น
ยังว่าผมว่าโอ้ พ่อหอยฟังผิดบ่กำลังสะลืมสะลือปู่ฮ้องมาบอกเก้าสามศูนย์ เก้าสามศูนย์ตัวนั้นมันบ่แม่นเก้าสามศูนย์เด้อ <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวจังไดกับวันที่ยี่สิบ
ครับ
เจอกันเนาะพ่อหอยเนาะ
เจอกัน
เจอกันวันที่ยี่สิบมื้อนี้วันที่สิบหกเหรอเด้ยี่สิบกับบ่บ่บ่นานนี้ครับยี่สิบนะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอีกแค่สี่วันเท่านั้น
สี่วันเท่านั้น
นะครับแล้วก็หลังวันที่ยี่สิบพ่อหอยก็จะไปโรงพยาบาล
ลงไป
ไปให้หมอตรวจเบิ่งแผลนี่บ่ครับพ่อหอย
แม่นครับ
โอ้ ที่ไป ตอนนี้ต้องอยู่ในความดูแลของหมอโดยใกล้ชิดเพราะว่าต้องต้องดึงต้องดึงขาให้มันยืดออกอีกสองเส้น
แม่นครับ
เห็นบ่ครับพี่ขีดมันต้องดึงขึ้นขันขึ้นไม่เรื่อยๆเห็นบ่ครับ
แม่น หันขึ้นมาสองเส้น
ขันขึ้นมาจนฮอดสองเส้น
แม่นครับ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปี
<laughs>
<laughs> เวลาหนึ่งปีนี้พี่น้อง เอฟ ซี มีสิทธิ์อยู่
มีสิทธิ์อยู่เนาะพ่อหอยเนาะ
นะครับมีสิทธิ์มีสิทธิ์
ครับมานี่พ่อหอยใช้สวัสดิการอีหยังครับนี่ในการไปหาหมอแต่ละรอบ
จะบัตรสามสิบบาทครับ
บัตรสามสิบบาทบ่โอ้เฮาเฮาจ่ายเทื่อละสามสิบแม่นบ่
แม่น แม่นครับ
โอ้ใครอยู่มีบัตรสามสิบบาทอยู่เนาะ
นี่บัตรสามสิบบาท
ยังใครอยู่ อืม
โอ้คันยานั่นมาบ่อยู่แล้วคัน
แต่สิ
แต่ว่ายาโตหนึ่งมันได้ชื่อเม็ด
ยาลูกมา
อ๋อ
ละห้าร้อยบาท
อุ้ย
นี่นี่เอาให้เบิ่ง
เม็ดละห้าร้อย
แม่น
อุ้ยเฮ็ดจังได๋สิซื้อไว้หั่นนี่คันเม็ดละแพงปานนั้น
มันบ่มีเงินนั่นล่ะแค่ว่าบ่มีเงินซื้อเบอร์หั่นล่ะ
โอ
ฝากพี่น้อ้ง เอฟซีเนี่ย
เอาไปซื้อยาหมด
เออ
ไปซื้อยาหมด
นี่เม็ดละห้าร้อยบาท
อ๋อ เป็นยายืดกระดูกบ่เนาะครับนี่คือจังไดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ
ยายาเสริมกระดูกบ่อื้อ
เขาสั่งมาแต่เมืองนอก
ครับอ่ะเก็บพ่อหอย ป๊าดโธ่
แพงน้ำตัวนี้
ครับ อ๋อไปแต่ละรอบนี่เขาให้มาเทื่อละจักเม็ดครับ
เท่าละแปดเม็ด
แปดเม็ดแปดห้าสี่สิบอุ้ยสี่พันหมื่นตัวหัน
แม่น สี่พันตัว แต่ว่าเขาก็ซอยเขาเล็กๆน้อยๆอยู่
อ๋อ
นั่นเจียก็ย่อมือสุดศอกละ
เขาเขานี่คือไผครับ
คุณหมอ
โอ
เออเขาก็บ่มีเขาก็ขออนาถาไป
้ ครับ
อืม อนาถาไป
เที่ยหนึงเขาบ่ให้เงินนะหลวงปู่มีเงิน
อืม
เขาบ่ให้ยาเลย
เขาบ่ให้ยาเลย
ยาจังซี่บ่ให้เที่ยหนึงเลยหลวงปู่บ่มีเงิน
ครับ
เงินมันมามาสั่งเร่งในช่วงนั้นเลย
ครับ อื
เงินบ่มีก็บ่ได้ยาแล้วเรื่องเถื่อ
ม
<laughs> เมื่อนอ
<laughs>
ได้แต่ยาแนวอื่น
นซื้อยากินเอา
ครับ
ได้แต่ยาแนวอื่นมาซื้อกินเอาเอื้อน
ได้ยาแนวอื่นมากินแทน
แม่น
แล้วเที่ยเขาก็ อัน โชคหน่อยๆก็ได้มาได้มาก็ซอยกันไปจังซี่แหละ
อืมครับครับผม เอาเอาเอาเดี๋ยวจั่งใดกะ โอ้ รุ่น รุ่นงวดหน้า เพราะว่างวดนี้กะ
รุ่นงวดน่ะ
พ่อหอยกะบ่มี บ่มีอัน ซื้อยากินหมดว่าต่อไป <laughs> ก็เลยบ่ได้ลงทุน
แม่นซื้อยากินหมด เออ ซื้อยากินหมดไปหาหมอมันก็เลยหมดหลาย
เอา ครับ
เออเฮาก็ค่ารถค่าลาเนี่ย
เอา อืมเอาเอาเสียว่าก็สิมีผู้ได้โชคได้ชัยนำพ่อหอยอยู่ดอก คิดว่าเนาะ
เออ คิดว่า
สามศูนย์นี่
อ่า
งวดหน้านี่เอาสามตัวแขนๆเลย
สามตัวขีดเขียน
เหรียญ เหรียญใหม่ก็ได้มาแล้ว
ไม่มาได้
ครับ แต่ว่าห้ามมาดูด้วย ตอนทำพิธี <laughs> ถ้าเอาแต่ตัวเลขโลด
ห้ามมาดูด้วย ครับ
เอาเจอกันวันที่ยี่สิบครับผมพ่อหอย
แม่น
อ่ะขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผมขอบคุณครัับ
คร บขอบคุณครับ